เรือสองลำนะวันนี้
คนเดินป่านะครับวันนี้
ว้าว สวัสดีครับ เป็นวันที่สองแล้วนะครับที่เรา ออกเรือนะ เรามาถึงจุดที่เราจะ ดำปลาในวันนี้แล้วนะครับ
เตอร์เหรอ
ตอนนี้ผมขึ้นมาบนเกาะแล้วนะครับ ซึ่งเป็นอีกเกาะหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะเดินล้อไปฝั่งนู้นนะครับที่นี้ก็จะเป็นน้ำ ล้อมรอบเลยนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่นะขณะนี้ก็จะเป็นเกาะนะให้เพิ่มมาตัวหนึ่งโอ้นี่
อะไรเหรอ
ฮะแรงปีแล้วแรงเน่าแน่เลยเน่าไวแน่เลยปลาพวกเนี้ย
ไม่ เหลือ
เรือสองลำนะวันนี้
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่
นี่ ว้าว ไปล่าปลากัน
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคนเดินป่านะครับวันนี้
ว้าว สวัสดีครับ
ป่า
ไป กันดีกว่า
วันนี้เราจะไปยิงปลากันนะครับนี่
อยู่กับผมสายลม Palui นะครับวันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะครับที่เรา ออกเรือนะนี่ แดดร้อนมากๆเลยนะครับ
รอไหมครับพี่เสือลม
วันนี้ร้อน
รอไหมครับ
ร้อนครับโอ้โหน้องวัดไปนู้นละ ส่วนผมก็อยู่กับพี่หนุ่มนะนี่ตรงนี้เลย
สวัสดีครับผม วันนี้เราจะไปดำปลากันนะครับ
ใช่ครับ วันนี้ท่านเต้ไม่มานะท่านเต้บอกว่าร้อน
เพลียไม่ไหวแล้วนะครับ
เพลียไม่ไหว
โอ้ใจสอสู้เราไม่ได้นะ
<laughs> นอนอยู่
นิดหน่อยบอกเพลีย
ในกระต๊อบแล้ว
ใช่ครับผมเราก็ขับรถระยะทางเท่ากันกินก็กินเหมือนกันแต่เหนื่อยก็เหนื่อยแต่เต้เหนื่อยกว่าอีก ไม่ไหวเลยอย่างนี้ แล้ว
วันนี้เราน่าจะเปลี่ยนจุดดำปลาจุดใหม่นะครับเราอาจจะเปลี่ยนก่อนในการดำปลานะแต่ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้มา สักกี่ตัวนะครับยังไงพี่ๆก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าเราจะได้ปลามาหรือเปล่าโอเคครับออกเดินทางดีกว่า ที่เรามาถึงที่หมายแล้วนะครับวันนี้เราจะมาดำที่นี่นะครับมี เราจะไปเกาะฝั่งนี้เลยนะครับ คล้ายๆเป็นช่องแคบเลยนะพี่ๆ โอ้ ว้าววันนี้มาจุดใหม่นะ โอ้ เรามาถึงจุดที่เราจะ ดำปลาในวันนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นจุดใหม่นะจะไม่ใช่จุดเดียวกับที่ดำเมื่อวานนะครับ เวลานะตอนนี้ประมาณสัก 10 โมงเช้าแล้วนะครับ
ได้นะ
โอ้โห
ถึงสักที
เราจะขึ้นไปข้างบน เราจะขึ้นไปข้างบนนะพี่ๆขึ้นไปนั่งรอ ผมจะไม่ลงน้ำนะครับ ถึงแล้วโอ้โห สงสารอะไร
พี่นี่อยู่มาเหรอ พี่อยู่ไอมั้ยอยู่ชี
ไป
อยู่หมู่หรืออยู่เอานะ
ลง มีของ ไปดีกว่า พี่หนุ่มไปปะ นี่ ของกิน
โอ้ยน้ำมันใสมากๆนะครับ
ไปเติมพลังนะ ไปอยู่ที่ร่มดีกว่านะครับพี่ๆวันนี้ผมไม่ได้ลงน้ำนะ มาเมื่อวานผมก็ไม่ได้ลงน้ำนะครับ อยู่แถวๆนี้เลยนะ
ชมบรรยากาศใต้น้ำกันเลยนะครับว่าน้ำเนี่ยใสขนาดไหนหรือว่าสวยงามขนาดไหนแล้วก็เราเนี่ยจะได้ปลาหรือเปล่านะครับผมไปครับ
ร้อนมาก เหรอ
ใช่
อ๋อได้
ลงมาเอาเสื้อที่ติดไว้ก็ได้เดี๋ยวมันจะร้อน
เดี๋ยวผมยกไปก็ได้
ใช่ เดินไปได้กระทั่งเนี่ยครับผมเดี๋ยวพี่จะให้ผมยืมมาทางไหนทางนี้ใช่ไหม แล้วแต่ได้หมดใช่ไหม
โอเคตอนนี้ เรากำลังวางแผนว่าจะยิงปลาตรงไหนดีนะครับ ตรงจุดไหนนะจะ ค่อยๆไล่ไปนะครับค่อยๆไล่ดำไปนะ โอ้
ของลาย
ลายสวยอ่ะ
อ๋อบัตเตอร์เหรอ
มาปัตเตอร์
ตัวมันใหญ่ดีนะที่เนี้ย
ใหญ่กว่านี้อีก
ใช่เหรอ
โอ้ตัวโลกว่านู่นนะพี่
อ๋อเหรอ โอ้
ดูลายเหมือนเสือเลยนะ
ใช่
ลายสวยอ่ะ
ใช่ใช่อันนี้มันจะดีดตัวออกไหมพี่ถ้ามาในเรือ มันจะตก
น่าจะดีนะ
ไม่ตกนะ
ไม่ตก
อ๋อ
ได้แล้วหนึ่งตัว
มันไม่ใช่หรอกผมถือกล้องด้วยแหละผมว่ายน้ำไม่ถนัด
ว้า
อ่า
มันจะไม่ดิ้นนะ
อ่า
โอเคไว้นี่แหละ
ขอบคุณครับ
ได้มาก็ร้อยอ่ะอย่างนี้เลย
โอ้ยอย่างนี้เลยเหรอ โอเค
ได้มาแล้วนะครับหนึ่งตัว
กู
นี่ลายสวยมากๆเลย เหมือนเป็นเสือนะ นี่ ลายจะออกดำก็เขียวๆนะ น้ำใสมากๆเลยนะครับ น้ำน่าลงเล่นมากเลยนะ โอ้ นี้เราย้ายสถานที่ยิงปลาแล้วนะครับณจุดนี้เรายิงเสร็จแล้วนะ ซึ่งปลาก็มีนะแต่ว่า ปลาจะลงไปในน้ำลึกนะครับ
ครับผม
นะ
น้ำมันอุ่นนะครับน้ำมันไม่ร้อนนะครับไม่ใช่น้ำไม่เย็นนะครับผม ปลามันก็เลยลงน้ำลึกนะครับถ้าเราจะดำให้เจอปลาใหญ่ไซส์แบบว่า2 โลขึ้นหรือโลขึ้นทีเนี้ย เราต้องดำน้ำลึกๆหน่อยอย่างน้อยๆต้อง3 เมตรขึ้นนะครับผม ก็ผมไม่มีกระลอนไม่มี safety เลยผมเลยดำข้างๆมันก็เลยได้ตัวใหญ่น้อยนะครับวันนี้ครับ
นั่นแหละครับตามนั้นเลยครับพี่
ย้ายที่ดูว่าจะเป็นไง
ย้ายที่ใช่ครับย้ายที่ เดี๋ยวเราจะย้ายไปยิงที่อื่นนะครับ ส่วนที่ได้มานะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ได้หลายตัวอยู่นะแต่ว่า ดิ้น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 ปลาดิ้นครับทุกคน
จ้างฝั่งเขาไว้
เรามาดู
โอเคเดี๋ยวพี่ดำฝั่งนี้นะ
โอเค ไป
เรามาถึงยัง หมายใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ปลาตัวใหญ่หรือเปล่าเสียดายที่เราถ่ายใต้น้ำไม่สะดวกนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
ผม
มันถือลำบากนะ
มันถือลำบากนะครับเดี๋ยวผมจมน้ำเอา
ใช่ <laughs> ไป
โอเค
ที่ใหม่อ๋อ
เอ้ยยาอยู่แถวถึงที่อยู่ เออเหี้ย
ผมขึ้นมาบนเกาะแล้วนะครับ ซึ่งเป็นอีกเกาะหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะเดินล้อไปฝั่งนู้นนะครับนู่นฝั่งนู้นนะ ผมจะเดินล้อไปฝั่งนู้นนะครับ ร้อนมากๆเลยนะ ไป เพิ่งจะลงจากเรือนะครับ เขาบอกว่าให้เดินล้อมาฝั่งนี้นะ เห็นไหม ที่นี้ก็จะเป็นน้ำ ล้อมรอบเลยนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่นะขณะนี้ก็จะเป็นเกาะนะ มันก็มีน้ำนะ ผมก็จะรอพี่ๆอยู่แถวๆนี้เลยนะครับ โอ้
ทำไมสีไม่เหมือนกันพี่ของผมออกจะดำ
มันได้เพิ่มมาตัวหนึ่งโอ้นี่
ดอกอะไรซิดอก
ฮะ
ซิ
เหรอ
ถ้าโดนยิงจะเป็นงี้นะจริงๆต้องดำระดับนี้วันเนี้ยระดับนี้
อ่า
กำลังไม่มี
ปลามันจะอยู่แบบนี้
อ่า
มันอยู่ในน้ำลึกๆเพราะว่า น้ำที่มันไม่ลึกมันร้อนไง
น้ำอุ่นไง
อืม เออนี่ตา ตาเปลี่ยนสีแล้วแป้งเน่าแน่เลยเน่าไวแน่เลยปลาพวกเนี้ย
เอาไว้
จะเน่าไหมเนี่ย
ไม่ เหลือ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
เราดำปลาเสร็จแล้วนะครับ เรากำลังกลับที่พักนะ แล้วก็เย็นนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ น้องวัดกับ พี่หนุ่มก็อยู่เรือลำนู้นนะ พี่หนุ่มอยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับ อยู่เรือลำนู้นเลยนะ กับน้องวัดนะครับ แดดร้อนมากๆเลยนะครับโอ้ ถึงฝั่งแล้วครับ
เลย
ลอยไป กลับแล้ว ไป ต้องค่อยๆยืนนะ อู้ ถึงแล้ว ถึงฝั่งแล้วครับ ร้อนมากเลย ส่วน น้องวัดกับ พี่หนุ่ม อยู่ด้านหลังนะครับยังมาไม่ถึงนะ ผมมาถึงก่อนนะครับ โอ้อยู่นู่น อยู่นู่นนะ ว้าวมาแล้ว ว้าวถึงแล้ว <coughs> โอ้
หินกับสแตนเลสนี่ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นะ เขาไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นะหินกับสแตนเลสนะ เอ้ย ว้าว เฮ้ย ว่าถ่ายลำบุรีแล้วก็
ราชบุรีใช่
你这怎么摩托呢？呢，才这样看嘛看。
ราชบุรี <laughs>
ฟังไม่ไหวนะ
我能把不会来了，5วันเนี่ย
ว้าวมา
ไอ้เดี๋ยวไอ้เหล็กพี่เขาเหล็กในเรือนั่นแหละเหล็กเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เหล็กร้อยเนี่ย
ว้าวมา
เขาพี่หนุ่มยิงคนเดียวก็ปาไปหลายโลแล้วเนี่ย
หลายโลหลายโล
เอ้ยถึงแล้วท่านเอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวเหล็กแล้ว
มาไม่ถูกช่วงไง
ถึงช่วงใช่ไหม
มาตอนเที่ยงไง
มาตอนเที่ยง
เออเนี่ยมันต้องมาช่วงนี้
ไอ้อยู่ข้องไผ่แล้วเจ้าก็แล้ว
มันต้องมาช่วงนี้ท่าน
มองโจ้อยู่ข้องไผ่ก็แล้ว
มาช่วงนี้ไม่ไหวเนี่ยปลาอยู่น้ำลึก
อ๋อ
เออ
รถไผ่ใช่แล้ว อะไรเจ้าปะ
แล้ว มันทับกันอยู่ทับกันอยู่
เนี่ยหรือ ข้างไผ่
รองเท้า
ไผ่อะไรอยู่ โอเคได้แล้วครับ
หลังเท้า
ทับซ้อนกันอยู่
ได้แล้ว
แล้วสมองเกเดอร์เราไม่ขึ้นไปวัด ไม่สมองเกเดอร์ไม่ได้แล้ว
ไปสมกิเดอร์ป่ะ อ๋อเสื้อ
อ๋ออยู่ใช่
หนึ่งเพลงมือเลยให้แล้วเนาะ
โอ้
ที่บะ
นี่นู่น สมกิเดอร์สมกิเดอร์ตก ตอนนี้เราจะเดินกลับไปในที่พักแล้วนะครับแล้วก็เราจะออกเดินทางคืนนี้นะครับจะกลับไปบ้านนะกลับไปที่ สวนผึ้งราชบุรีนะครับวันนี้ภารกิจในการตก ในการหาปลาของเราก็ได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับนี่นะ
ครับผม
โอ้ ว่ายังไงท่านวัดสนุกไหม
ร้อนมากสนุกครับผม
ร้อนครับผม
สนุกไหมร้อนนะ
เดี๋ยวเมษาเรามาอีก
ออกมาอีกใช่ไหม
ใช่น้ำจะลดมากกว่านี้เขาบอก
ครับผม
โอ
แล้วก็ปลาจะอยู่น้ำตื้นกว่านี้นะครับเพราะว่า
้
ใช่
ช่วงนี้น้ำมันร้อนนะครับปลาจะอยู่น้ำลึกแล้วดำไม่ถึง
ร้อน ใช่
เพราะอย่างเราไม่ได้ดำเราไม่ใช่มืออาชีพนะเรามือสมัครเล่นนะครับ
อืม ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็เราต้องเดินทางกลับบ้านในเวลากลางคืน
ใช่ครับ
ปลา
เพราะว่ากลางวันเนี่ยร้อนร้อนมาก
ใช่
ร้อนมากรถวิ่งไม่ได้นะรถวิ่ง
ปลา
ใช่
ไม่ได้เลย
ปลาเรานี่น่าจะได้อยู่มั้ง3-4 โลนะพี่เนาะ
โอ้ยเกิน
ใช่ใช่ใช่ได้อยู่
เกินเหรอ ประมาณ5 โลน่าจะได้นะทั้งหมดอ่ะ5 กิโล
น่าจะเกินนะรวมเมื่อวานอ่ะ
เหรอครับเออเออ
แต่รวมๆแล้วปลาเยอะใช่ไหม
เยอะเยอะถือว่า
ก็เยอะเยอะ
เยอะนะ
เยอะนะ
ถือว่าเยอะครับถือว่าเยอะ
โอ้โอเค เดี๋ยวรอบหน้าก็มากันอีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าพี่ๆชอบคลิปของเราก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับเราด้วยนะครับ
ครับผม
โดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับเราได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บายครับ